นะฮะ นี่คือ Quiz and Luck นะครับผมนะฮะประจำวันที่ สิบสามสิเออจะลั่นสามสิบละ สิบสาม สิบสามกุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะอยู่กับผมก้องชาววันจันทร์ศุกร์นะครับคนดีคนเดิมคนนี้นี่เองนะฮะ แน่นอน รายการรูปแบบปกติเลยมีสองข้อ Quiz และ Luck นะฮะ Quiz คำถามทั่วไป Luck คำถามดวง ลงแต้ม ลงแต้มหาข้อที่ถูกที่สุดนะลงแต้มให้กับข้อที่ถูกที่สุดนะฮะ ตอบถูก ก็จะได้ ก็จะได้แต้มเนี่ยไปทบใน scoreboard นะฮะตอบผิดก็ล้าง ไม่ได้ในข้อนั้นไปนะฮะ นี่ อันดับหนึ่งนะฮะยี่สิบห้าบาทอันดับสองสิบห้าบาทอันดับสามสิบบาทสี่กับห้าแย่งชิงกันเพื่อห้าบาทนะฮะ และคนที่ทำได้อันดับหนึ่งนะฮะวันนี้นอกจากได้ยี่สิบห้าบาทแล้วจะได้บัตรกำนัลออนไลน์จาก เซเว่น อีเลฟเว่น ห้าสิบบาท นะครับผม นะใครพร้อมแล้วกดหนึ่งหน่อย นะวันนี้อุ้ยสวัสดีเก้าคนนะครับผมนะฮะ สวัสดีเก้าคนด้วยนะครับ นะมีใครกันบ้างทักทายกันมาหน่อยนะฮะ นะใครกำลังเล่นอยู่ทักทายมาได้ ลดจากสามเหลือสองอ๋อ อ๋อ อะไรเนี่ย นะสวัสดีคุณสแตมนะจ๊ะนะสวัสดีคุณปาล์มชนะนะครับสวัสดีคุณปักนะครับ ครับผม อ่ะทุ่มสามละ ข้อที่หนึ่ง เป็นข้อควิสนะครับผมนะคุณต้องใช้ความรู้ที่มี ออกมาใช้ให้หมดนะฮะ คำถามถามว่า คาราโอเกะครับนะมีต้นกำเนิดจากประเทศใดนะฮะ เกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกา หรือ ญี่ปุ่น หนึ่งนาทีเป็นของคุณครับจับเวลาครับ นะเราก็จะเห็นบ่อยนะฮะตามตู้คาราโอเกะนะฮะหลายคนก็ชอบร้อง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะคาราโอเกะเราอาจจะเห็นอ่าถ้าปกทั่วๆไปนะฮะก็จะเป็นศิลปิน เอ็ม วี ปกตินี่แหละ แต่ถ้าเก่าๆหน่อยนะฮะ ก็จะมีสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำนะฮะเดินไปเดินมานะฮะเดินเดินเล่นนะฮะ ตึมตุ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 ม เหมือนที่อ่าพี่โน้ตอุดมเคยเล่าไว้นะฮะ นะฮะ แหม นะเดินไปเดินมาแล้วก็ โพสท่า นะครับผม นะแล้วก็ขึ้น เนื้อให้เราร้อง อ่ะ ตอนนี้เหลืออีกไม่กี่นาที ลงมาได้นะครับเหลืออีกไม่กี่นาที ไม่ไม่กี่เออไม่กี่วิหมดเวลาแล้วครับ ขอดูข้อข้อที่สองหน่อยได้ไหมฮะคนที่ลงน้อยที่สุดเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะคุณโอ๊คนวพลนะฮะลงมาหกร้อยนะฮะตอบว่าสหรัฐอเมริกานะครับผม อ่ะ ข้อสาม นะฮะมีคนลงห้าคนนะฮะสุภกรหมีนะฮะ เก้าพันสามร้อยสิบ นะครับปาล์มชนะนะครับ ห้าพันหก ห้าพันหก ใช่ไหม ห้าพันแปดร้อยหก นะครับผมคุณสุวพจน์นะครับ ห้าพันสองร้อย คุณปักนะครับผมนะ สี่พันห้าร้อย นะฮะและคุณ ปัณวัฒน์นะฮะ เจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับ คาราโอเกะนะฮะมีต้นกำเนิดมาจากประเทศใดนะฮะหลายคนตอบว่ามาตอบมาว่าญี่ปุ่นนะและญี่ปุ่นเป็นคำตอบที่ ถูกไหม ถูกไหม หรือผิด หรือจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือเป็นเกาหลีใต้ มาครับ ญี่ปุ่น นะครับห้าคนเอาไปเลยนะฮะ นะ อ่ะ ยังไงฮะคุณพากับเอ่อคุณพีดี
คาราโอเกะ มีมาจากคำว่าคาระหมายถึงว่างเปล่า ส่วนโอเกะย่อมาจากโอเคสตราหรือออเคสตรานั่นเอง ก็ ก็คือวงออเคสตราเสมือนจริง โดยที่มีดนตรีอย่างเดียวไม่มีเสียงร้อง
อ่าประมาณนี้นะฮะขอบคุณคุณ announcer ด้วยนะครับผมนะฮะ ให้มีความให้มีความ รายการต่างชาติมากขึ้นนะฮะขอบมาก นะก็ได้ไปนะครับผม สองพันหก เอ่อสองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบหกแต้มนะฮะก็ไปแบ่งกันเลยครับ นะ ต่อไปข้อลักนะครับผมนะเกี่ยวกับดวงนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นอ่าวิวใช่ไหมวิวอ่าบิ๊กวิวอ่าก็คือวงล้อนำโชคนี่เองนะ <laughs> ใช่ป่าวะเออวงล้อนำโชคนะอ่ะกติกายังไงฮะ
เดี๋ยวจะให้คุณก้องนะครับหมุนวงล้อหนึ่งครั้ง และให้คุณผู้ชมทายว่า คุณก้องจะจะหมุนได้เลขอะไร
อืมมันมีตั้งแต่เลขอะไร
ก็ห้าถึงร้อยไงครับคุณ
บอกได้ไหม อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับและคำถามก็คือผมจะหมุนผมจะหมุนบิ๊กวิวเนี่ยหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ระหว่างห้าถึงสี่สิบห้าอ่าห้าสิบถึงเก้าสิบห้าและสุดท้ายฮะจะตักจะเต็มจริงๆฮะหนึ่งร้อยนะฮะแต่ไม่ได้ตังค์นะฮะสองนาสองนาทีนะฮะเป็นของคุณนะครับลงเดิมพันได้เลยครับเอ้ยลงโฟโทเค็นสิอ่ะลงทายผลได้เลยครับนะเฮียลงเดิมพันมาแต่ไหนแต่ไรวะไอ้บ้าแหม่นิ่งจริงๆฮะเอ้ยคุณปาล์มชนะมาแล้วห้าร้อยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆนะฮะลงได้เลยลงได้เลยนะฮะใครยังไม่ลงลงได้เลยนะฮะผิดถูกค่อยว่ากันใหม่ฮะตอนนี้นะโอ้โหลงลงทั้งสามข้อมีคนลงทั้งสามข้อแล้วนะเอ้ยมี <laughs> ได้ได้เอาแต้มแน่ๆเลยนะนะเออนะโอ้โหโอ้ยตอนนี้โอ้โหเอาอีกเอาอีกลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆซัดเต็มข้อแล้วเต็มแข้งเลยฮะ เหลือไม่ถึง เหลือไม่ถึงสามสิบปีแล้ว เร็วๆนะฮะเร็วๆนะฮะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นี่โอ้โห ข้อสองนี่ซัดเต็มข้อรอดเต็มแข้งจริงๆนะฮะ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา นะ ข้อสามนะครับคนลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เท่าที่เห็นมานะฮะโอ๊คนวพลนะฮะสามร้อยคิดว่าผมจะได้ร้อยเหรอฮะ นะครับผม นะอ่ะแต่ ความคิดก็ได้ นะข้อหนึ่งนะครับลงไปสองคนนะฮะคุณสุวพจน์นะครับ สองพันสามร้อยสี่สิบ นะครับคุณปักนะฮะ สองพันสี่สิบสี่ นะครับ ส่วนข้อสามนี่เอ้ยข้อสองสิข้อสองเซตเต็มข้อแล้วลอดเต็มแข้งจริงๆนะฮะสแตมนะจ๊ะนะครับ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณหมีนะครับ สี่พัน คุณปัณวัฒน์นะฮะ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คุณปาล์มชนะ ห้าร้อย และคุณเจษฎาพรศรีมาศนะฮะหรือคุณออมสินเนี่ยสองร้อยครับ มา ผมพร้อมแล้ว เฮ้ยผมขอเชิญนั่นเน็กตัวปลอมมาหน่อย
อ่ะสวัสดีครับผม
มา
อ่ะเรียกแล้วเรียกผมแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผม
ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณก้องนะฮะในหมุนวงล้อนำโชค
เย้
อ่านะครับหมุนเท่าไหร่ หมุนเท่าไหร่ก็มีผลว่าใครจะเฮนะครับแต่ถ้าคุณลงร้อย
ครับ
มีเฮคนเดียว
เฮคนเดียว
อ้าวโชคดีนะครับพร้อมแล้วไป
หมุนครับ
พร้อมเมื่อไหร่บอกหยุดครับ
หยุดครับ
ตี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 
เอาละเอาละ
เอ้ยหนึ่งร้อยเปล่าหนึ่งร้อยเปล่าหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยไหม
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า
คนลงหนึ่งนะคะได้ไปเลย
อ่ะ ดูชัดๆดูชัด
ๆนี่นะลูกศรไม่ดีดไปเก้าสิบด้วยนะ ลงมาตรงนี้ป่ะ นะครับผม ผลลงข้อหนึ่งยินดีด้วยครับโห ได้ซัดซัดเต็มข้อจริงๆฮะ
ตึ๊ด
คนลงรวมกันเท่าไหร่เนี่ย เออ นะ อ่าโอเครอ set up ก่อนอ่า ย้ายก่อนปึ๊บ อ่า นะ รวมๆกันแล้วนะฮะ ฝั่งนี้หมื่นอ่าข้อสองหมื่นห้าพันสามสามสิบหก ฝั่งนี้เก้าพันสามร้อยแปดสิบสี่ฝั่งนั้นสามร้อย อ่ะคนได้ข้อหนึ่ง มีสองคน คุณสุวพจน์นะฮะแล้วก็คุณปาร์คนะครับ นะ อ่ะ นี่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับเออบาทอะไรล่ะ โฟโทเค็น นะสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบโฟโทเค็นนะก็เอาไปแบ่งกันเลย นี่ หมด มาแล้วอ่ะ แล้วก็หมดเวลาพอดีนะครับนะฮะเจอกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์นะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรง นะทาง twitch dot tv slash fourtytv สี่สี่ นะฮะย้อนหลังที่ YouTube Fourtytv สี่สี่ นะครับเช่นเดียวกัน แต่ละวันนี้ ไปดู จี เอส พัทกันให้สนุกเลยนะครับสวัสดีครับ